อย่างที่บอกนะครับใครชอบสุกกว่านี้นะครับ นะย่างให้สุกกว่านี้นะครับ แต่ถ้าสุกกว่านี้นะครับมันจะเหนียวเนาะ ผมเนี่ยประมาณเนี้ยกำลังดีเลยนะครับสำหรับ เสือร้องไห้นะครับนะที่มันเห็นสีเป็นสีชมพูอย่างนี้คือมันสุกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้สุกมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเนื้อเสือร้องไห้ย่างนะครับไง ดูสีนะครับสีเป็นสีชมพูสวยน่ากินมาก
ไปกลับมาแล้วครับในครัวบ้านสวนทวี Channel ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube หรือทาง TikTok นะครับตอนนี้เนี่ยผมมีผู้ติดตามรวมมากกว่า ห้าแสน คนแล้วครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆอีกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับหรือหากเพื่อนๆนะครับมีคำถามต่างๆนะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ทาง Facebook นะครับแล้ว inbox เข้ามาหาผมได้โดยตรงนะครับหรือทาง YouTube นะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะตอบให้ทุกคำถามนะครับเพราะผมเป็นคนตอบคำถามทาง inbox แล้วก็คอมเมนต์เองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันไปดูกันเลย
อ่าก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำครับเริ่มจากวันนี้ผมเตรียม เนื้อนะครับวันนี้เป็นอ่าเนื้อเสือร้องไห้แบบนี้นะครับนะผมนำมาแร่นะครับนะนี่ ให้มีความบางๆเนาะแบบนี้นะครับนะครับตรงไหนหนาก็คือแร่ให้ออกให้มันบางๆนะครับนะ จากนั้นนะครับอันดับแรกเลยนี่ ผมจะใช้นะครับปลายมีดเนาะ นี่ ทิ่มลงไปนะครับนะ จิ้มลงไปตรงเนื้อเลยนะครับจิ้มก็คือจิ้มให้ทั่วนะครับใช้ตัวมีดนะครับที่เป็นมีดปลายแหลมนะ ทิ่มลงไป เพราะว่าบางทีเนื้อเสือเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเอ็นนะครับหรือว่ามีความ เหนียวเหนียวเนี่ยเราก็เอาปลายมีดนะครับจิ้มแบบนี้นะครับ ก็คือทิ่มให้ทั่วนะครับอันนี้ผมจิ้มมาแล้วส่วนหนึ่งนะจากนั้นก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของน้ำหมักนะครับนะเริ่มจาก ใส่น้ำร้อนลงไปนะครับ ประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับ ตามด้วย ตัว เบกกิ้งโซดานะครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะครับ นะ ตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ตัวเนื้อเสือร้องไห้ของเรานุ่มนะครับแล้วก็ มีความชุ่มฉ่ำนะอ่ะอันนี้ให้ดูนะครับนะ นี่ เห็นไหมเขาจะเขียนว่าเพิ่มความนุ่มให้กับเนื้อสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลไปนะครับว่ามันจะเป็นอันตรายนะครับแล้วก็มีอย.นะ แต่ว่าตัวนี้นะครับไม่ควรใส่เยอะเพราะว่ามันจะทำให้มีรสเฝื่อนนะครับนะใส่แค่นิดเดียวนะครับไม่ทำให้เสียรสชาติเนาะ จากนั้นก็คือคนผสมนะครับให้ตัวเบกกิ้งโซดาละลายนะครับเราใช้น้ำอุ่นๆนะครับอย่าใช้น้ำร้อนจัดเพื่อให้ตัวเบกกิ้งโซดานะครับได้ทำงานเนาะ จากนั้นเติมน้ำปลานะครับ สองช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ ทั้งหมดสองช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับ ทั้งหมดนะครับสามช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสนะครับประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ใครมีผงปรุงรสเนื้อใช้ผงปรุงรสเนื้อใครมีผงปรุงรสหมูใช้หมูนะครับใครมีไก่ใช้ไก่นะครับจากนั้นนะครับตามด้วยสามเกลอนะครับหรือว่ารากผักชีกระเทียมพริกไทยตามละเอียดนะครับหนึ่งช้อนชา จากนั้นนะครับผมจะตามด้วยตัวน้ำตาลมะพร้าวนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะใครไม่มีหรือว่าไม่ชอบใช้น้ำตาลทรายได้เลยนะครับ จากนั้นก็คนนะครับจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะครับ อ่าพอเราคนจนน้ำตาลละลายนะครับเติมเกลือลงไปนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ จากนั้นตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ อ่าประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อช่วยช่วยเพิ่มความมันเงานะแล้วก็ความนุ่มชุ่มชื้นให้กับตัวเนื้อของเรานะครับต่อให้เนื้อเสือร้องไห้ของเรามันจะมีความมันอยู่แล้วนะครับเราก็ควรที่จะใส่เพิ่มไปนะครับแล้วเราก็คนนะครับให้ตัว เกลือนะครับแล้วก็ส่วนผสมทุกอย่างมันเข้ากันนะครับ อ่าตอนนี้คือชิมรสได้นะครับถ้าใครชอบรสเข้มข้นก็คือสามารถเติมได้เนาะ อ่าจากนั้นนะครับให้เรานำเนื้อมาเลยนะครับอ่าขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับตัวน้ำเนี่ยลองจับดูนะอย่าให้ร้อนจัดนะครับให้แค่อุ่นๆเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อของเราจะสุกนะ พอใส่ไปนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนะนี่สังเกตดูนะครับว่าน้ำมันจะเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้เนื้อครึ่งกิโลกรัมนะครับนะใครอยากหมักหนึ่งกิโลกรัมก็คือใช้สูตรนี้ได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับจะเหมาะกับเนื้อประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะครับนะ ก็คือแค่คนให้มันเข้ากันนะครับนะ ดูนะครับให้น้ำมันท่วมเนื้อแล้วก็จมนะครับนะเราจะแช่แบบนี้อันนี้ทิ้งไว้ข้างนอกนะครับอุณหภูมิห้องก่อนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงนะครับจากนั้นเนี่ย เก็บใส่ตู้เย็นนะครับหมักอย่างน้อยอีก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับหรือใครจะหมักข้ามวันก็ได้นะครับนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับอ่าหลังจากที่เราหมักเนื้อเรียบร้อยแล้วนะครับนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้หมักข้ามวันนะครับหมักแค่ อ่าห้าถึงหกชั่วโมงเท่านั้นนะครับนะ อ่าแล้วก็มา ตั้งเตานะครับอ่าวันนี้ผมใช้เตาที่เป็นเตาแก๊สแบบนี้นะครับใครมีเตาถ่านนะครับก่อเตาถ่านได้เลยนะ อ่ะ นะครับ ขออนุญาตเปิดที่ดูดควันนิดนึงนะครับ เพราะควันมันจะ ค่อนข้างเยอะเนาะ พอดีวันนี้นะครับไม่ได้อยู่สวนนะครับก็เลย ย่างกินง่ายๆที่บ้านนะครับนะ ใครมีเตาถ่านแนะนำเตาถ่านนะครับดีที่สุดนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเตาถ่านเนี่ยมันจะทำให้มันจะมีกลิ่นควันนะครับนะทำให้มันมีความหอมเนาะเวลาย่างนะครับอย่าเพิ่งเอามันเขาลงไปนะครับ เอาเนื้อเขาลงไปก่อนนะครับ ก็ใช้ไฟ ไม่ต้องแรงมากนะครับค่อยๆย่างไปนะครับ แต่ว่าอย่าใช้ไฟอ่อนไปนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ไฟอ่อนไปนะครับ มันจะทำให้เนื้อแห้งแล้วก็แข็งเกินไปนะครับ อ่า แล้วก็ผมมีเทคนิคอีกนิดนึงนะครับนะ ที่จะทำให้เนื้อของเรานะครับ ไม่แห้งแล้วก็มีกลิ่นหอมนะ อ่ะ นี่ให้ฝาหาฝาหม้อมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิด ถ้าหาที่มันคลุมได้ทั้งหมดนะครับ ก็ ก็หาที่มันคลุมได้ทั้งหมดนะครับ แบบนี้ มันจะช่วยทำให้เนื้อนะครับ ละอุเร็วขึ้นนะครับ ไม่ต้องย่างนานนะครับ ทำให้เนื้อมีความนุ่มชุ่มฉ่ำ แล้วก็ มันก็จะมีกลิ่นหอมมากขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า พอย่างไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็มากลับด้านนะครับ อืม กลิ่นหอมมากนะครับ นี้นะครับ ขนาด เอ่อ ผมไม่ได้ใช้เตาที่เป็นเตาถ่านเนาะ ก็ยังมีกลิ่นหอมนะครับ แต่ว่าผมบอกได้เลยว่ายังไงก็สู้เตาถ่านไม่ได้นะครับ เตาถ่านหอมกว่าแน่นอนเนาะ ใครชอบแบบย่างเนื้อย่างหมูด้วยเตาถ่านนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันนิดนึงนะครับนะ ก็ปิดไว้นะครับเหมือนเดิม จะได้สุกแล้วก็สุกแล้วก็ละอุนะครับ แล้วก็เนื้อไม่แห้งนะ อ่ะ หลังจากที่ย่างเสร็จนะครับ ก็พักเนื้อทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวลองหั่นดูนะ นี่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่จะบอกเลยว่า อ่า ผมอาจจะย่างไม่ได้สุกมากนะครับ นะครับ แบบ นุ่มนะครับ นี่ใครชอบสุกกว่านี้นะครับ ย่างให้สุกนะ สำหรับผมเนี่ยประมาณนี้กำลังดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใครชอบสุกกว่านี้นะครับ นะ ย่างให้สุกกว่านี้นะครับ แต่ถ้าสุกกว่านี้นะครับ มันจะเหนียวเนาะ ผมเนี่ยประมาณนี้กำลังดีเลยนะครับ สำหรับ เสือร้องไห้นะครับ นะ ที่มันเห็นสีเป็นสีชมพูอย่างนี้คือมันสุกแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้สุกมากนะครับ คือแบบนี้บอกได้เลยนะครับ ว่าสุดยอดมากนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเนื้อเสือร้องไห้ย่างนะครับไง ดูสีนะครับ สีเป็นสีชมพูสวยน่ากินมาก หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันสุกหรือเปล่ามันกินได้ไหม กินได้นะครับ ถ้าเป็นเนื้อวัวนะ แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าความสุกแบบนี้ คือสุกกำลังดีนะครับ ไม่ดิบนะ แล้วก็ถ้าเป็นเนื้อเสือร้องไห้ ถ้าเราย่างให้ได้แบบเนี้ย บอกเลยว่านุ่มไม่เหนียวนะครับนะ แล้วยิ่งเราหมักสูตรผมนะครับ จะยิ่งอร่อยหอมมากๆ ดูความ ชุ่มฉ่ำนะครับ มันแบบชุ่มฉ่ำมาก เห็นไหมยังมีน้ำอยู่ในเนื้ออยู่เลยนะครับ ชุ่มฉ่ำมากนะครับ นะ ชิมนะ ผมบอกได้เลยว่านุ่มมาก รสชาติเนี่ย ดีมากนะครับ รสชาติเนี่ยไม่เค็มเกินไปนะครับนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมที่เราย่างนะครับนะ เนื้อเนี่ยมีความหวานอยู่เลยนะ ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวนานนะครับ แต่ถามว่าต้องเคี้ยวไหม ต้องเคี้ยวนะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของเนื้อเสือร้องไห้คือเราต้องได้เคี้ยวนิดนึงนะครับ มีความเป็นไขมัน มีความหอมๆนะ บอกเลยว่าสุดนะครับ อร่อยมาก แต่อย่างที่บอกถ้าใครไม่ชอบแบบว่า แบบนี้นะครับ ก็ย่างให้มันสุกเพิ่มขึ้นหน่อย แต่ว่ายิ่งสุกมากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งเหนียวมากขึ้นนะนะครับเนี่ยแบบเนี้ยผมบอกเลยลองดูนะครับ ย่างแบบนี้คืออร่อยกำลังดีนะครับนะอร่อยมากนะครับ ใครชอบเมนูนี้นะคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับนะ หรืออยากให้ทำเมนูอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันเนาะสำหรับสูตรนี้นะครับไม่ได้ทำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนะครับเคยทำหลายรอบแล้วก็ตามไปหาดูได้นะครับนะอร่อยมากจริงๆนะครับ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่ผมจะนำมามอบให้นะครับ